พว. Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป 5 สุขศึกษาและพลศึกษา
3. กฎกติกาการแข่งขันเทเบิลเทนนิส ในการเล่นเทเบิลเทนนิสมีกฎกติกาการแข่งขันที่ควรทราบดังนี้นะครับ โต๊ะ มีพื้นหน้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ยาว 9 ฟุต กว้าง 5 ฟุต พื้นผิวหน้าโต๊ะต้องเรียบเสมอกัน สูงจากพื้น 2 ฟุต 6 นิ้ว ขอบด้านบนของพื้นผิวโต๊ะทั้ง 4 ด้านทาด้วยสีขาว ขนาดกว้าง 2 เซนติเมตร เส้นตามแนวด้านยาวทั้งสองด้าน เรียกว่าเส้นข้าง เส้นตามแนวความกว้างเรียกว่าเส้นสกัดนะครับ ตาข่ายและเสา พื้นโต๊ะแบ่งออกเป็นสองแดนเท่าๆกัน ด้วยตาข่ายขึงกั้นกลาง แนวตาข่ายต้องขนานและห่างจากเส้นสกัดทั้งสองเท่ากัน ตาข่ายต้องมีความยาว 6 ฟุต ขึงให้ตึง ขอบบนของตาข่ายสูงจากพื้น 6 นิ้ว ขอบล่างจะต้องได้ระดับกับพื้นโต๊ะ ปลายทั้งสองด้านของตาข่ายผูกติดกับเสารองรับตาข่ายซึ่งสูง 6 นิ้ว และยื่นออกนอกโต๊ะห่างเส้นข้างทั้งสองด้านออกไป 6 นิ้วนะครับ ลูกเทเบิลเทนนิสจะต้องกลมและมีเส้นผ่านศูนย์กลาง 40 มิลลิเมตร ทำด้วยเซลลูลอยด์หรือพลาสติก มีสีขาวหรือสีส้มและเป็นสีด้านนะครับ ไม้เทเบิลเทนนิส น้ำหนักและขนาดไม่จำกัด ผิวหน้าของไม้ต้องมีสีเข้ม ส่วนในของหน้าไม้เทนนิสทำด้วยไม้กระดานแบบแข็งและหนาเท่ากันตลอด ลำดับการเล่นมีดังนี้ การโต้ลูกหมายถึง ระยะเวลาซึ่งลูกกำลังอยู่ระหว่างการเล่น การโต้ลูกที่ไม่มีผลต่อการนับคะแนนเรียกว่าเลทและการโต้ลูกที่มีผลต่อการนับคะแนนเรียกว่าได้คะแนนนะครับ ลูกที่อยู่ในการเล่นให้ถือว่าลูกที่อยู่ในระหว่างการเล่น ตั้งแต่ผู้เสิร์ฟเริ่มเคลื่อนฝ่ามือที่มีลูกอยู่บนฝ่ามือขึ้น เพื่อทำการโยนลูก และจะเป็นลูกเสียเมื่อ ลูกตกกระทบแดนใดแดนหนึ่งสองครั้งติดต่อกัน ลูกตกกระทบแดนทั้งสองติดต่อกัน โดยไม่มีผู้เล่นฝ่ายใดตีลูกก่อนที่ลูกจะตกกระทบแดนตรงข้ามนี้นอกจากลูกเสิร์ฟ ผู้เล่นตีลูกติดต่อกันสองครั้ง จะเป็นคนเดียวกันหรือไม่ก็ตาม ลูกถูกผู้เล่นหรือเครื่องนุ่งห่ม หรือสิ่งอื่นใดที่ผู้เล่นถืออยู่ ผู้เล่นตีลูกถูกร่างกายใต้ข้อมือลงไป ลูกถูกวัสดุสิ่งของอื่นๆ นอกจากตาข่าย เสาตาข่าย ลูกเลท ระยะเวลาที่ลูกอยู่ในการเล่น ถือว่าเป็นลูกเลท เมื่อ ลูกที่เสิร์ฟไปกระทบตาข่าย หรือเสาตาข่าย แล้วข้ามตาข่ายไปตกที่แดนของฝ่ายรับ และฝ่ายรับตีลูกกลับมา หลังจากเสิร์ฟลูกไปแล้ว แต่ฝ่ายรับยังไม่พร้อมที่จะรับ แต่ถ้าฝ่ายรับหรือคู่ของฝ่ายรับพยายามที่จะตีลูกนั้น ให้ถือว่าพร้อมที่จะรับโดยปริยายนะครับ การเล่นต้องหยุดลงกระทันหัน เพื่อแก้ไขข้อผิดพลาดเกี่ยวกับลำดับการเสิร์ฟ หรือการเลือกข้างนะครับ การเล่นต้องหยุดลงกระทันหัน เพื่อเปลี่ยนแปลงระบบการแข่งขันแบบเร่งเวลา
การได้คะแนน นอกจากการตีโต้จะถูกสั่งให้เป็นเลทผู้เล่นจะได้คะแนนจากกรณีดังต่อไปนี้นะครับ ถ้าผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถเสิร์ฟลูกได้อย่างถูกต้อง ถ้าผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถรับลูกได้อย่างถูกต้อง ถ้าผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามตีลูกสัมผัสถูกสิ่งใดๆ นอกเหนือจากส่วนประกอบของตาข่าย ถ้าผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามตีลูกผ่านเลยเส้นสกัดของตนเอง โดยไม่สัมผัสกับพื้นผิวโต๊ะ ถ้าผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามขว้างลูก ตีลูกติดต่อกัน2ครั้ง ถ้าผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามหรือสิ่งใดๆ ที่ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามสวมใส่ หรือถืออยู่ทำให้พื้นผิวโต๊ะเคลื่อนที่ หรือสัมผัสถูกส่วนต่างๆของตาข่าย ถ้าผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามใช้มืออิสระสัมผัสถูกพื้นผิวโต๊ะ
เกมการแข่งขัน ผู้เล่นที่ทำคะแนนได้ 11 คะแนนก่อนจะเป็นฝ่ายชนะ ยกเว้นถ้าผู้เล่นทั้งสองฝ่ายทำคะแนนได้ 10 คะแนนเท่ากัน จะต้องแข่งขันต่อไป โดยฝ่ายที่ทำคะแนนได้มากกว่าอีกฝ่ายหนึ่ง 2 คะแนน เป็นฝ่ายชนะ การแพ้ชนะ ในการแข่งขันประกอบด้วยเกมแข่งขันที่เป็นจำนวนเลขคี่ เช่น 2 ใน 3 เกม หรือ 3 ใน 5 เกม หรือ 4 ใน 7 เกม นะครับ